สองคนช่วยมาได้แล้ว กลับไปบ้านกำลังจะมาค่ะ และนี่สามคนที่ขอ
ก็คือได้รับเบาะแสจากคนที่เราช่วยมาก่อนหน้านี้แล้วก็เลยขยายผลมา
กลับ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ แต่จริงๆก็มีเยอะคือต้องประชาสัมพันธ์นะคะว่าเรือที่ดีๆก็มีเยอะนะคะไม่ใช่เสียซะหมดนะแต่มีส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราอยากที่จะให้ ทุกคนน่ะทำงานอย่างถูกต้องทุกบริษัทอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะมีเป็นการประชุมหารือระหว่างกระทรวงเพื่อจะ บูรณาการแล้วก็จัดระเบียบ สังคมระเบียบเรือสมัยให้เขาได้รับความเป็นธรรมได้รับเงินได้รับอะไรอย่างเงี้ยให้ถูกสิ่งที่ถูกต้องนะ
ที่เท่าที่คุยกับเขาเนี่ยค่ะยังมีคนไทยที่อยู่บนเรือเดียวกัน
คุยเลย นั่งตรงนี้คุยแทนเยอะค่ะเชิญเลย
มีเยอะไหมคะ
นั่งคุยกับเขาได้เลย น้องคุยได้เลย
ยังมีอีกเยอะ
ที่ยังไม่ได้ถูกช่วยอีกเป็นร้อยครับ
คนไทยป่ะคนไทย
คนไทยเนี่ยแหละครับ
ไปนั่งตรงนี้ ไปนั่งหันหลัง นั่งตรงนี้เลยนั่งหันหลังเอาเก้าอี้มานั่งอย่างนั้นแล้วน้องนั่งตรงนี้ดีกว่า
แล้วตอนที่เราไปเขามาหลอกเรายังไง
เขาก็บอกว่างานสบายทำงานสบาย ทำไม่กี่เดือนก็ได้ขึ้นฝั่งแล้วและได้เงินเยอะ แต่พอไปทำจริงๆแล้วมันไม่ใช่
แล้วเราต้องเสียค่าอะไรไหมคะ
กัน
ไม่กี่วันก็ได้ขึ้นฝั่ง
เขาบอกไม่กี่เดือนได้ขึ้นฝั่ง
อันนี้ เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปครับ
แต่พอไปทำจริงๆแล้วเป็นปีอะ
เอาไปหมดเลย เดี๋ยวจะให้ผู้การพาไปที่นู่นไงแต่ให้ทาง
เดี๋ยวพมจะไปส่ง ผมเตรียมห้องสอบสวนมาแล้ว
นะ
เมื่อคืนก็สอบไปแล้วไม่ใช่เหรอเบื้องต้น
พี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพเนี่ย
รู้แล้วค่ะ
แล้วเขามาหลอกยังไงเป็นคนยังไง
ผมไปหาเพื่อนที่ทางใต้
ได้เมื่อคืน
แล้วเขาคนก็มาทำในฟาร์มอ่ะ
ก็เมื่อคืนคุยกับท่านเฉลิมอ่ะท่านก็เลยเรียก
ที่ผมไปอยู่ เขาบอกว่าไปทำงานในเรือไหม
ค่ะเมื่อคืนบอกว่าให้
ตัดหัวปลาอย่างเดียวทำไม่กี่เดือนก็เหลือเงินหลายหมื่นกลับบ้านแล้ว ผมก็เลยบอกไปพอไปลงจริงๆแล้วมันไม่ใช่ อยู่ครั้งแรกก็2 ปีเกือบ2 ปีอยู่
แล้วถึงจะได้ขึ้นมา
กว่าจะได้เข้าฝั่ง
แล้ว
เกือบ2 ปี
ทำไมเราถึงกลับไปอีกอะคะ
ไม่ฮะเขาจะมีร้านเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะร้านข้าวหัวคาราโอเกะเนี่ยเขาจะ มารับเขามันจะมาเอาตัวเราจากแพเรือเวลาเราขึ้นฝั่งอะ แล้วก็ มันจะบังคับเราด้วย ถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือแบบเอามันเอาปืนจี้เลยอะ ถ้าเอาไปไว้ในร้าน จะออกไปไหนก็ไม่ได้ได้แต่ว่าเขาซื้อข้าวมาให้กินทีละกล่องทีละกล่องนั้นนะ
เอ๋
แล้วมีหลายคนที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเราในตอนนั้นเยอะไหมคะหรือว่ายังไง
เดี๋ยวเอ๋พาน้องเนี่ยไปที่กองปราบ
ตอนที่ว่าออกไปพร้อมกันชุดกับผม 20 คนนะ
ใช่ 20คนตอนแรก
แต่ที่ รอดกลับมากับผมตอนนั้นกับเพื่อนแค่3 คน
แล้วที่เหลือ
ตาย
ตาย
ตายหมด
ที่เราเห็นนี่เพื่อนเราตายประมาณกี่คนนะ
ที่ผมเห็นเลยก็ที่อยู่ลำเดียวกันถูกยิงทิ้งคนหนึ่ง เขายิงทิ้งเลย หลอกให้ไปดูลูกยางข้างเรือเขาบอกว่า
ทำไมเขาถึงยิง
เชือกจะขาดแล้ว เราจะโงกหน้าไปดูเขาก็ยิงลงมาเลย เขาทำงานให้เขาไม่ได้
อืม
เขาก็ฆ่าทิ้ง
แล้วก็โยนทิ้งทะเล
แล้วหลังจากที่2 ปีที่พี่ขึ้นมาเราก็กลับไปอีกใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ก็ที่ผมบอกว่าไปอยู่ร้านค่าหัวเนี่ย เขาก็จะส่ง ขายเราออกไปอีก แล้วสมัยนี้เดี๋ยวนี้หัวละ35,000ต่อคน
ก็คือขายให้กับเจ้าของเรือ
ขายให้กับตามบริษัท เขาจะโทรมาเช็คว่าร้านนี้มีคนเท่าไหร่ต้องการกี่คนเขาก็จะส่งไปเลย ในร้านถ้าอยู่5 คนบริษัทนี้เอา2 คนก็จะไปบริษัทนี้บริษัทนี้เอา3 คนก็จะไปบริษัทหนึ่ง
ก็คนที่เขาขังเราเนี่ยก็คือเขาก็จะได้ค่าหัวจากเรา
นั่นแหละฮะคือหัวละ
ที่เขาขายเราไป
35,000ต่อคน แล้วมันก็จะให้ทำสัญญาแต่ว่าเป็นสัญญาปลอมนะ ว่าเราได้กู้เงินมาก่อนแล้ว20,000แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่คือ35,000แต่เงินที่ว่าบอกให้กู้เนี่ยคือพวกผมไม่เคยเห็นตัวเงินเลยไม่เคยได้จับไม่เคยแม้กระทั่งว่าจับบัญชีมันก็เอาไปหมด ไม่มีคือแทบไม่เหลืออะไรกันนะ
อืม แล้วรายได้ที่เราได้ได้เท่าไหร่ปีละ500
เพราะของผมทีแรก 2 ปีนั้นได้แค่500เขาว่าให้ค่าซักเสื้อ
กี่ปีนะคะ
ให้ค่าซักเสื้อ
ปีหนึ่ง
2 ปี
2 ปีนั้นน่ะได้มา 500
ได้ 500
แล้วหลังจากที่พี่กลับลงเรือไปแล้ว ก็ยัง
ก็
โดนทารุณเหมือนเดิมไหมคะหรือยังไง
เขาก็จะมารับแบบเนี้ย แต่ถ้าในเรือนั่นคือแบบ มันทุกอย่างสารพัดทุกอย่าง หนักสุดที่ผมเคยเห็นแบบ คือเอาเชือกผูกแขนนะสองข้าง แล้วก็ผูกที่ขา
ค่ะ
เชือกแต่ละเส้นคือโยงกันเรือแต่ละลำ แล้วก็ผูกที่คอ แล้วก็เร่งเครื่องวิ่งออกจากกันคือฉีก เขาเรียกแยกร่างนะ นั่นคือแบบที่สุดแล้วที่เคยเห็น พวกนี้เขาก็เจอกันมาหมดแล้วครับตรงนั้นเลย
ทำไมเขาถึงบังคับเราขนาดนี้
ไม่รู้ผมก็บอกไม่ได้ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน
เขาทำร้ายถึงขั้นนี้คือหมายถึงว่าทำงานให้เขาไม่ได้
ทำงานให้เขาไม่ได้หรือว่าสู้เขาอะถ้าสู้ก็คือยิ่งหนักเลย
ขัดขืนเขา
ขัดขืนนี่ยิ่งหนักเลย เพราะพวกไตพวกนี้แต่ละลำมีปืนหมดทุกคน ถ้าเราคิดจะต่อสู้หรือว่า ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการต่อต้านเขารู้นิดเดียวก็คือ
ฝ่ายนี้คนไทยปะ
ไม่ต้องถามอะไรแล้ว
คนไทยไหม
คนไทยเนี่ยครับคนไทยกันเองเนี่ยแหละ
คนที่อยู่ในเรือค่ะที่ไปทำงานเนี่ยมาทำงานพร้อมกันหรือว่ามันจะมีการแบบขนถ่ายแรงงานมาเรื่อย
มาเรื่อยๆฮะถูกส่งมาเรื่อยๆจากที่หลอกจาก สนามหลวงมั่งหัวลำโพงมั่ง พวกนี้คือจะมาแบบในสภาพที่ถูกมอมยา
ๆอืม
ไม่รู้เรื่องเบอร์มา กว่าจะฟื้นวิ่งไปกลางทะเลก็ 4-5 วันแล้วถึงจะฟื้นมาก็ยังแบบยังเบลออยู่อะ
อืม
พอไปถึงที่เรือกว่าจะทำงานได้อะไรได้ก็นั่นแหละถูกกระทบก่อนแล้วสติถึงคืน
อืม เยอะไหมคะแบบเนี้ยที่ถูกหลอกมาเรื่อยๆที่เราเห็น
ผมเห็นแต่ละเที่ยวที่มากับเรือทัวร์ทีละ20 กว่าคนมั่ง30 คนมั่ง เป็น10อะที่ออกไปนะ แล้วก็ที่ ตายกลางทะเลนี่ไม่รู้เท่าไหร่เป็นร้อยอะ
ส่วนใหญ่ที่พามานี่เป็นคนไทยใช่ไหมคะที่พามา
คนไทยเนี่ยครับ คนไทยทั้งหมดนะไต่คนไทยหมด คนพื้นที่มั่งคนทางใต้มั่ง แล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นคน
ตอนที่ทางมูลนิธิลงไปช่วยอะค่ะได้
ทางใต้
มีการจับกุม ไตเรือหรือว่า
อ๋อ
เฮ้ยตอนที่พี่หนีออกมายังไง
เขา หลบหนี
ที่
คะ
ว่าผมให้ข้อมูลไงเสร็จแล้วผมก็ไปกับชุดพวกพี่ตำรวจนั้น ข่าวมารั่วตอนที่ว่าตำรวจท้องที่ขึ้นมาขอ ให้ผมไปเซ็นว่าหมายค้นนะตอนเที่ยงนั่นแหละที่หลุด อำเภอเมืองบ่อยางสงขลา ตำบลบ่อยางอำเภอเมืองสงขลา
อันนี้คือพี่มาแจ้งเบาะแสให้แบบช่วยเหลือ
ฮะไปช่วยพวกเขาขึ้นมา
ตอนที่ออกมาได้ ออกมาได้ยังไงหลุดออกมาได้ยังไง
ที่ผมออกมาเหรอของตัวเองเนี่ยนะผมหนีมา
หนีออกมายังไง
หนียังไง
หนี ขึ้นรถไฟมา ขึ้
อาศัยจังหวะยังไงที่บอกว่าเขาขัง
นรถไฟอาศัยจังหวะตอนที่ว่า แบบคือผมอยู่
ที่บอก
ที่ร้านพวกนี้มานานไง คือจนแบบว่า มันไว้ใจแล้วนะ
รวมเบ็ดเสร็จแล้ว 20 ปีเลยเหรอ
มันไว้ใจแล้ว ก็เลยแบบแล้วอาศั
อยู่มาแล้ว 20 ปีจนเขาไว้ใจ
ยที่ว่าเขาให้ตังค์อ่ะจะเอากินข้าวทีละ20-50เงี้ยเก็บไว้เป็นค่ารถ
อืม
พอผมได้โอกาสผมก็เพ่นเลย
ก็คือหมายถึงว่าออกพอเรือเข้าฝั่งพี่ก็หนีเลยหรือว่า
มามันไปเอาตัวผมจากท่าเรือแหละแล้วมาไว้ที่ร้านแต่ผมอยู่
อ๋อ
หมายถึงพี่หนีออก
ที่ร้าน
ตามตอนที่ร้านไง
จากร้านใช่ไหมคะ
ครับหนีออกจากร้านนั่นแหละร้านข้าวหัวเนี่ย
ที่เวลาเขาเปลี่ยนแบบไปร้านอยู่ร้านนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะมาซื้อต่อเงี้ยเราก็อาศัยจังหวะตรงนั้น
ฮะนั่งจังหวะดูว่าเผลอไม่มีใครสนใจแล้วตอนนั้นมันเย็นแล้ว ผมก็
พี่ถูก
ขึ้นมอไซค์วินมาลงที่ ให้เขาไปส่งที่ท่ารถตู้นะ
แล้วมีเขาตามมาจับไหม
ตามฮะตามแต่ว่าผมไปแล้วอ่ะผม คือแบบถ้าว่ามันมาจับ
คนเดียวเลยป่ะตอนที่ออกมา
คนเดียวถ้ามันมาจับทันตอนนั้นคือก็ผมสู้แล้วผมไม่เอาแล้ว
แล้วเพื่อนที่อีกสี่คน และอีกสี่คนที่บอกว่าท่านเป็นเวนาช่วยมาตอนล็อตแรก ไม่ใช่ล่าสุดนะ
เนี่ย
ที่มาพร้อมกัน
เนี่ยที่ว่าไปช่วยพี่พวกพี่เขาขึ้นมาเนี่ย แล้วยังมีอีกสองคนคือเขาไม่ยอมมาเขายังกลัว อันนั้นอยู่ ขนาดว่าอยู่ตรงหน้าสถานีตำรวจแท้ๆไอ้เจ้าของร้านนี่ยังจะมาพูด ให้พี่เขากลับไปเลย มันจะเอาตัวไว้ได้อะ
หกคนเหรอที่ออกมาด้วยกัน
เจ้าของร้านก็ไหวตัวก็คือหนีไปเลย
ครับว่าข่าวที่ผมบอกว่าที่ว่าข่าวรั่วก็
เขาก็หนี
ตอนที่ว่าตำรวจท้องที่มาขอให้ผมเซ็นนะที่โรงแรมอ่ะ จะไปเอาหมายศาลไงนั่นแหละหลุดตอนนั้น
อ๋อแสดงว่ามันน่าจะมีรู้เห็น
ตำรวจท้องที่คือแบบเขา ทั้งตำรวจท้องที่ทั้ง ที่ศาลนะคือแบบพวกนี้จะแบบเขาเส้นสายเขาถึงกันหมด คือตำรวจท้องที่ก็กินสวยด้วยรับผมเห็นอยู่ว่าจ่ายกันทุกเดือนอยู่
อย่างตัวพี่เองอ่ะพี่ถูกซื้ออ่ะกี่ครั้งใน20 ปีเนี่ยในรอบ20 ปีเนี่ยพี่ถูกซื้อกี่ครั้งที่พี่ต้องกลับเข้ามาอยู่ในร้าน
ที่เปลี่ยนไปอ่ะ
จำไม่ได้
ที่เปลี่ยน
20 ปีมันนานนะ
จำไม่ได้มัน
มันเยอะมาก
พูดง่ายๆว่าเรือแพเรือที่สงขลาผมออกเกือบทุกแพเลย
อืม
ออกเกือบทุกแพเลย
หมายความว่าแพเรือเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้วิธีการเนี้ยหาแรงงานไปลงเรือ
ครับ
ถูกไหม
มันเหมือนคล้ายๆตอนนี้คล้ายๆกับว่าเป็นวัฒนธรรมของเขาไปแล้วอ่ะ ถ้าเราไปสมัครเองอะไรเองก็ไม่เอาอ่ะ เขาจะเอาพวกที่ว่าคือผ่านจากร้านค่าหัวเนี่ยคือมันเหมือนกับเป็นหลักประกันให้เขาด้วยว่าพวกนี้ไม่หนีแน่เพราะหนีไม่ได้ แต่ถ้าเราไปสมัครเองอะไรเองเนี่ยเขาจะไม่รับ เขากลัวว่าเดี๋ยวโดดน้ำหน้าก่อนหนูกับแมวเงี้ย แล้วจ่ายเงินไปเขาก็จ่ายให้ไม่เต็มที่แต่ถ้าเป็นกับพวกที่มาจากร้านนี่คือเขากล้าให้เต็มที่อ่ะเพราะว่าอย่างน้อยๆถ้าหนี พวกผมก็ตาย มันจะมา รออยู่ตรงหน้าแหลมอ่ะ มันจะรอดูจนว่ากระทั่งว่า เรือวิ่งพ้นออกไปแล้ววิ่งพ้นก่อนหนูก็แมวไปแล้ว และกว่าจะอะไรเสร็จกว่าจะก็
แล้วพี่ไปเกือบทุกแพเนี่ยทุกแพเขาเวลาขึ้นเรือไปอ่ะพฤติกรรมเขายังใช้วิธีการแบบบังคับขู่เข็ญทารุณเหมือนเดิม
เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด
แพที่ว่าขึ้นชื่อที่สุดก็พรไพศาล
พรไพศาล
พรไพศาลที่แบบขาโหดเลย พรไพศาลแล้วก็ทุกวันนี้ที่ลากอยู่ในอ่าวประเทศไทยอะนะ หน้าทะเลไทยนี่คือ โชคนิรันดร์
นี่แหละ
โชคนิรันดร์ที่ว่ามันไม่เคยให้ลูกน้องเข้ามาฝั่งเลยมันฝากไว้4-5 ปีก็อยู่อย่างนั้น ทุกวันนี้ถ้าว่าไปช่วยเหลือตอนนี้ก็คือจะ คนที่ถูกทรมานอีกเป็นสิบอะ
อย่างพี่เนี่ยตอนนั้นน่ะญาติพี่พี่ได้แจ้งญาติพี่น้องพี่บ้างไหมคะตอนที่พี่โดนอย่างเงี้ย
ไม่มีใครรู้เรื่องเขาคิดว่าผมตายไปแล้ว แล้วผมได้กลับมาเจอแม่แม่ผมเดินสวนแล้วผมก็ยังจำผมไม่ได้
อ้าว แล้วเจอกันยังคะกลับมา
ผมก็นั่งรถกลับไปที่บ้านนั่นแหละแล้วก็ไปนั่งกินข้าวอยู่ร้านข้างบ้านนะแม่ผมเดินออกมาซื้อของแกจำผมไม่ได้ ผมก็เข้าไปกราบตีนแก แม่ผมต้องถามใครอ่ะ
ไปนานขนาดนั้น แล้วพี่คิดว่า คือตอนเนี้ยมันยังมีกระบวนการอย่างเงี้ยอย่างต่อเนื่องอะ เรา การที่เราแจ้งเบาะแสนี่มันจะช่วยอะไรได้ไหมคะหรือว่าพี่
ผมอยากให้มันหมดไปอะพวกนี้ ผมอยากให้มันไม่มีอีกไม่ให้มีอีกเลยอ่ะเพราะหนึ่งมันทำนาบนหลังคนอ่ะ เงินที่เราทำกันออกไปเสี่ยงชีวิตกันแทบเป็นแทบตายมันก็เอาหมด ทั้งเข้าทั้งออกมันเอามันมีแต่ได้กับได้อ่ะ เพราะผมเห็นเจ้าของร้านแต่ละร้านเนี่ย ปลูกบ้านทีราคาเป็นล้านขับรถกันแบบเปลี่ยนกันเป็นว่าเล่นแต่กับพวกผมเวลาไปอยู่นะฮะมันให้กินข้าวมื้อละกล่อง แล้ว คือแบบจะกระดิกไปไหนก็ไม่ได้อะ
วันหนึ่งเขาให้กินกี่มื้อคะในเรือ
แล้วแต่อารมณ์มันครับ
อืม
แล้วแต่ มันพูดยากครับมันแบบ สุดๆอะ กลางทะเลก็รู้อยู่มันเถื่อน ไม่มีอะไรเข้าถึง
น่านน้ำของไทยเป็นน่านน้ำ
หน้าน้ำไทยก็ ต่างหาก แต่ส่วนที่พวกผมไปอยู่กันนั่นคือมาเลเซียฝั่งตะวันออก
อืม
แล้วก็อินโดเหนืออินโดใต้ มันไปหมดนะฮะ มหาสมุทรอินเดียก็ไป
ข้อมูลที่พี่มีเนี่ยมีเรือเข้าข่ายต้องสงสัยที่หลอกแรงงานไทยรู้ไหมมีกี่ลำ
กี่ลำโอ้โหเยอะครับ
ลำเลยเป็นร้อย
เป็นร้อยฮะ
เป็นร้อย
แต่พรไพศาลนี่ขึ้นชื่อเลย คือแบบฆ่าลูกน้องมันว่าเล่น แล้วลูกน้องที่พวกอย่างฆ่าหัวพวกนี้คือส่งออกไปแต่ละไฟที ไฟหนึ่งไม่ต่ำกว่า10-20อ่ะคือจะเอาไปทดแทนกับพวกที่มันฆ่า
อืม แล้วอย่าง ตำรวจท้องที่เนี่ยรู้เห็น
นะตำรวจท้องที่เลย
ตำรวจท้องที่เขาร่วม
ครับ มันกินกับพวกนี้ทั้งนั้น สิ้นเดือนมาผมเห็นมาทีเขาก็เจ้าของ